สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะ วันนี้มีคลิปความน่ายินดีนะคะ ที่ประเทศไทยเนี่ยได้รับการจัดอันดับนะคะ ให้อยู่ในอันดับที่ 6 จาก 195 ประเทศนะคะ ในเรื่องของความมีมาตรฐานในเรื่องของสาธารณสุขนะคะ การเตรียมพร้อมรับมือไวรัสหรือว่าโรคแพร่ระบาดและโรคอุบัติใหม่นะคะ ซึ่งในเรื่องของการจัดอันดับเนี้ยนะคะ เขาจะมีการจัดอันดับยังไง มีมาตรฐานยังไงนะคะ ก็ติดตามได้นะคะ รายละเอียดค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้เนี่ยมีประโยชน์นะคะ แล้วก็อยากที่จะสนับสนุนนะคะ ก็จะกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ Subscribe นะคะ ก็จะขอบคุณเป็นอย่างมากค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆนำเสนอเรื่องราวดีๆต่อไปนะคะ เป็นข่าวดีมากๆเลยนะคะ ที่ประเทศไทยได้รับการจัดอันดับนะคะ ให้อยู่ในอันดับ 6 จากทั้งหมดเนี่ยนะคะ 195 ประเทศทั่วโลกนะคะ ว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีความสามารถในและความเตรียมพร้อมนะคะ ในการรับมือแล้วก็จัดการกับโรคภัยที่เกิดขึ้นมาใหม่ หรือว่าโรคอุบัติใหม่นะคะ จากพวกไวรัสต่างๆนะคะแล้วนี่ก็คือแผนที่ทั้งหมดค่ะ ที่เห็นสีเหลืองนะคะ เป็นประเทศที่มีการเตรียมพร้อมได้ดีที่สุดนะคะ สีส้มเนี่ยเป็นประเทศที่มีความเตรียมพร้อมในระดับปานกลาง ส่วนสีแดงเนี่ยก็คือประเทศที่มีความเตรียมพร้อมที่น้อยที่สุดนะคะ เมื่อเกิดโรคระบาดต่างๆนะคะ อันนี้เป็นการสำรวจจากปี 2019 ปีที่แล้วนะคะ ก่อนหน้าที่จะเกิดโควิด -19 นะคะ ซึ่งก่อนหน้านั้นก็จะมีพวกอีโบลาต่างๆ ใช่ไหมคะ ขวานทองของเรานะคะ อยู่ในแวดล้อมด้วยประเทศที่เป็นสีส้ม ซึ่งเขามีการประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยแหละค่ะ เมียนมา พม่า ลาวต่างๆนะคะ มีความเตรียมพร้อมเนี่ยด้อยกว่าเรานะคะ อยู่แค่ระดับปานกลางเท่านั้น ในขณะที่ประเทศไทยเนี่ยเตรียมพร้อมได้ดีที่สุดนะคะ นี่คือเพื่อนบ้านของเรานะคะ แล้วถ้าดูในภาพใหญ่ขึ้นไปอีกนะคะ เนี่ยค่ะ เราเป็นประเทศที่เล็กนิดเดียว มีเพียงประเทศเดียวนะคะ ตรงนี้แม้กระทั่งจีนนะคะ ก็ยังอยู่แค่ในระดับที่ว่าปานกลางเท่านั้น น่าภูมิใจไหมคะ จาก 195 ประเทศเนี่ยนะคะ โชว์ให้ดูนะคะ ในอันดับ 1-10 Top 10 นะคะ Top 10 นะคะ ประเทศที่จัดการการแพร่กระจายของเชื้อโรคหรือว่าโรคอุบัติใหม่ได้ดีที่สุดนะคะ ก็คือที่ 1 ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ประเทศที่ 2 ก็คืออังกฤษ ประเทศที่ 3 นี่ก็คือเนเธอร์แลนด์นะคะ ประเทศที่ 4 ออสเตรเลีย ประเทศที่ 5 แคนาดา ประเทศที่ 6 ค่ะ ประเทศไทย ประเทศที่ 7 สวีเดน ประเทศที่ 8 เดนมาร์ก ประเทศที่ 9 เซาท์เกาหลี ประเทศที่ 10 ฟินแลนด์นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมีประเทศไทยเพียงประเทศเดียวนะคะ ที่มาจากเอเชียนะคะ และอยู่ในอันดับที่ 6 นะคะ แล้วถ้าเรามาดูนะคะในเรื่องของความพร้อม เราอยู่ท่ามกลางประเทศยักษ์ใหญ่มหาอำนาจนะคะ ที่เขามีเงินทองมากมายใช่ไหมคะ ที่จะ จัดการระบบสาธารณสุขให้กับประชาชนในประเทศของเขาได้อย่างมั่นคงแล้วก็อย่างดีนะคะ ดูสิคะเราเป็นประเทศกำลังพัฒนาประเทศเรียกได้ว่าปานกลางนะคะ เป็นเพียงประเทศเดียวเท่านั้นที่เราได้จัดอยู่ในอันดับที่ 6 นะคะ แล้วเมื่อมาดูในเรื่องของรายได้ของแต่ละประเทศเพื่อเป็นการตอกย้ำนะคะ ประเทศพวกนี้เนี่ยจะเป็นประเทศที่อยู่ในอันดับที่ high income ทั้งนั้นก็คือมีรายได้สูงมากนะคะ ดูสิคะ แล้วมีเราเนี่ยอยู่ตรงกลางประเทศเดียว upper middle income ก็คือประเทศไทยเรามีรายได้เกินจากปานกลางมานิดเดียวเท่านั้นเองล่ะค่ะ น่าภูมิใจไหมคะ ตรงนี้เนี่ยเราเห็นได้ชัดเจนใช่ไหมคะว่าการจัดการโควิด -19 เนี่ยเราไม่มีเงินมากมายที่จะซื้อหน้ากากหรือซื้ออะไรใช่ไหมคะจำได้ใช่ไหมคะ ตอนที่เรามีการระบาดแรกๆเนี่ย นายกก็ออกมาบอกแล้วว่าเราไม่ได้มีเงินมากมายที่จะมาจัดการตรงนี้ แต่ดูสิคะว่าท่ามกลางของประเทศต่างๆ พวกนี้เนี่ย อเมริกาอังกฤษเนี่ยเขามีเงินมากมายกว่าเราแต่เขาไม่สามารถที่จะจัดการกับโควิด -19 ได้ดีเท่ากับประเทศเราที่มีเงินทองเพียงแค่ระดับกลางเท่านั้นนะคะ น่าภูมิใจมากค่ะ ทีนี้เรามาดูในทั้ง 6 หัวข้อนี้นะคะ ว่าเขามีการจัดลำดับให้เราเนี่ยอยู่ในลำดับที่เท่าไหร่นะคะ แต่ละหัวข้อจาก 195 ประเทศเนี่ยนะคะ แล้วเขาก็มีเกณฑ์วัดจากอะไรนะคะ เริ่มจากหัวข้อที่ 1 นะคะ prevent นี่ก็คือการหยุดการแพร่ระบาดนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราอยู่ในอันดับที่ 22 จาก 195 ประเทศนะคะ หัวข้อต่อไปก็คือในเรื่องของการ detect นี่ก็คือเป็นการตรวจสอบนะคะ เมื่อเกิดการแพร่ระบาดในประเทศไทยเนี่ย แล้วทางรัฐบาล หรือประเทศไทยสาธารณสุขเนี่ยนะคะ มีการตรวจสอบ การเกิดโรคระบาด การติดตามตรวจสอบติดตามโรคระบาดนั้นเนี่ยยังไงบ้างนะคะ นี่เราได้ตั้ง100 คะแนนนะคะ แล้วเราเนี่ยอยู่ที่อันดับที่1นะคะ จาก 195 ประเทศ แสดงว่าเราเนี่ยมีการตรวจสอบติดตามโรคระบาดได้อย่างดีเยี่ยมเป็นที่1ค่ะ มาหัวข้อที่3 response เนี่ยก็คือ การตอบรับการตอบสนองเมื่อเรารู้ว่า เราเกิดการแพร่ระบาดโรคในประเทศเนี่ยนะคะ เรามีการตอบรับอย่างไร มีความรวดเร็วในการตอบสนองการแพร่ระบาดนั้นเนี่ย วิธีจัดการดำเนินการช้าหรือเร็วยังไงนะคะ นี่เรา อยู่ในลำดับที่3นะคะ จาก 195 ประเทศทีเดียวละค่ะ แล้วในส่วนที่หัวข้อที่4นะคะ ในเรื่องของ สุขภาพซึ่งรวมไปถึงโรงพยาบาลนะคะ สถานอนามัยต่างๆนะคะ ตรงนี้เนี่ย เราอยู่ในอันดับที่ 31 ค่ะ เราอาจจะมีความพร้อมตรงนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ในอันดับที่1 แต่ว่าอยู่ใน 31 จาก 195 นี่ก็ถือว่าดีมากนะคะ อันดับที่ 5 norms norm นี่ก็คือ เมื่อเราตรวจสอบทำขั้นตอนต่างๆมาแล้วเนี่ย เราจะต้องมีการแจ้งไปยัง ประเทศต่างๆระดับนานาชาติเป็นการเตือนภัยระหว่างกันนะคะ ซึ่งมันเป็นข้อตกลง ของ ทั้ง 195 ประเทศทั่วโลกเนี่ยนะคะ ว่าถ้ามันเกิดเหตุการแพร่ระบาดใดๆในประเทศของใครเนี่ย ให้ส่งสัญญาณเตือนประเทศอื่นๆ อย่างรวดเร็วที่สุดนะคะ เพื่อที่ว่าประเทศอื่นๆเขาจะได้ป้องกันค่ะ เราได้สกอร์ตั้ง100เต็มนะคะ แล้วเราก็ได้อันดับที่1จาก 195 นะคะ ตรงนี้เนี่ยเราได้รับคำยกย่องชมเชยในเรื่องของการส่งสัญญาณเตือนภัยประเทศอื่นๆด้วยค่ะ หัวข้อที่ 6 ในเรื่องของ risk เนี่ยก็คือความเสี่ยง หลายๆปัจจัยนะคะ ที่เป็นสิ่งแวดล้อมของประเทศเรานะคะ รวมถึงเรื่องการเมืองด้วย จะเห็นว่าเรา อยู่ในแรงที่ค่อนข้างไกลทีเดียว 159 อันดับ 159 จาก 195 นะคะ เรามีข้อด้อยตรงนี้เพราะว่าเป็นปัจจัยในเรื่องของการเมืองค่ะในประเทศ เพราะว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีปัญหาการเมืองไม่สงบใช่ไหมคะ อย่างที่เราเห็น มาตลอดจนมาถึงปัจจุบันนี้นะคะ แม้กระทั่งเรามีรัฐบาลที่เข้ามา ทำสิ่งต่างๆ บริหารประเทศได้ดีขึ้นมากมาย แต่การเมืองภายในก็ยังมีการก่อกวน ไม่หยุดหย่อนนะคะ ตรงนี้เนี่ย เพื่อนๆก็คงได้ติดตามข่าวแล้วคงได้เห็นซึ่งประเด็นนี้แหละค่ะมันเป็นตัว weakness เป็นตัวที่ดึงให้อันดับของเราเนี่ยลงมาต่ำมาก 159 จาก 195 เพราะว่าถ้าประเทศไทยเราเนี่ย มีการเมืองที่ ปกตินะคะ ไม่มีการเล่นเกมขัดแข้งขัดขารัฐบาลกันอย่างทุกวันนี้นะคะ เราก็คงจะได้เลื่อนไปที่อันดับต้นๆล่ะค่ะ
The globe in hours. And these pathogens don't necessarily
เป็นการ จัดอันดับนะคะโดย The Global Health Security GHS Index นะคะ
natural. Also deliberate man-made pathogens that could be extremely
ซึ่งเป็น ดัชนีชี้วัดความมั่นคงทางด้านสุขภาพของโลก
dangerous. Biological threats, epidemics, pandemics,
โดยความร่วมมือจาก 3 องค์กรสำคัญนะคะ
threaten not just the health of individuals, families, and communities,
ก็คือ The Nuclear Threat
but also
Initiative นะคะ
incredibly burdensome to
หรือองค์กรเตือนภัยคุกคามด้าน
economies.
นิวเคลียร์ที่มีเป้าหมายในการหยุดยั้งการทำสงครามคุกคาม
The Western preparedness international attacks,
ทั้งจากนิวเคลียร์ชีวภาพ
rise network.
รังสีชีวภาพเคมี
What is
และสงครามไซเบอร์ ร่วมมือกับ
We need champions for
The Johns Hopkins Center for Health Security
That enormous, strong global health preparedness
ซึ่งเป็นสถาบันความมั่นคงทางสุขภาพจอห์นฮอปกินส์สหรัฐอเมริกานะคะ ซึ่งชื่อนี้เนี่ย คนไทยเราเริ่มคุ้นหูกับสถาบันนี้เพราะว่าเขามีบทบาทระดับโลกอย่างมากนะคะ ในการให้คำแนะนำต่างๆ นับตั้งแต่โควิด-19 ระบาดทั่วโลกค่ะ
In 2014, we had an Ebola outbreak
และได้ร่วมมือกับสื่ออย่าง The
in Africa,
Economist นะคะ Intelligence ในการรวบรวมข้อมูลและเผยแพร่ค่ะ
and very quickly it became a global problem. That was a wake-up call.
The world really needed to understand where there were gaps in preparedness for biological threats.
The GHS Index เนี้ยนะคะได้ให้ความสำคัญต่อ การเกิดโรคระบาด และโรคอุบัติ
If we can help to create a measurement tool
ใหม่ที่เกิดจากไวรัส และเชื้อโรคชีวภาพร้ายแรงที่
that gives political leaders and policymakers
สามารถแพร่กระจายไปทั่วโลก
an enormous advantage
โดยมีการตรวจสอบมาตรฐานทั้ง 6 ด้านของ
in actually addressing those problems.
195 ประเทศทั่วโลก
Global Health Security Index is the first assessment of 195 countries' capabilities to prevent, react, and respond
การตรวจ สอบมาตรฐานทั้ง 6 ด้านได้แก่การป้องกัน การแพร่ระบาด การตรวจสอบและราย
to biological threats.
งานการติดเชื้อแพร่ระบาดเพื่อเตือนภัยระดับนานาชาติ
It's a comprehensive and identify
การรับมือ อย่างรวดเร็ว
areas where
ต่อการแพร่ระบาดและการบรรเทา
specific country needs to work on
ระบบสาธารณสุขที่ต้องมีประสิทธิภาพและแข็งแกร่งในการรักษาผู้
reduce energy gaps. The index asks about 140 questions in a variety of major categories,
ป่วย และป้องกัน บุคลากรหน่วยงานสาธารณสุข ความร่วมมือ ของรัฐบาล
including the country's commitment to international norms,
ในการพัฒนาด้านสาธารณสุขของแต่ละประเทศ
its health system preparedness for epidemics,
เพื่อให้เป็นไปตามบรรทัดฐานพันธสัญญาระหว่าง
its risk environment, or the onset of natural or
ประเทศ ความเสี่ยงจากสภาพแวดล้อมที่อาจ
deliberate biological risk.
ก่อให้เกิดภัยคุกคามทางชีวภาพขึ้นในแต่ละ
The index is created by three organizations: the Nuclear Threat Initiative, the Johns Hopkins Center
ประเทศ รายงานการจัดอันดับของ GHS Index เนี้ยนะคะ เขาได้มีการเผยแพร่ไว้บนเว็บไซต์ตั้งแต่เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วนี้แล้วนะคะ แต่ว่าทางสื่อเนี่ยเพิ่งจะมีการหยิบออกมานำเสนอค่ะ คงอาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อมีการ แพร่ระบาดของโควิด -19 นะคะ ก็จึงได้มีการพยายามที่จะค้นหาในเรื่องของมาตรฐานด้านสาธารณสุขของประเทศต่างๆทั่วโลกนะคะ แล้วคงไปเจอรายงานชิ้นนี้นะคะ แต่ทีนี้เนี่ยค่ะ มันเป็นข้อมูลเก่านะคะ ที่เขารวบรวมเอาไว้ตั้งแต่ ก่อนปี 2020 นะคะ ตั้งแต่ก่อนปีนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อมูลตรงนี้มันเป็นการ เก็บมาตั้งแต่ก่อนที่จะมีการแพร่ระบาดของโควิด -19 เพราะฉะนั้นเนี่ยสถานการณ์ที่ เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้นะคะ จึง เป็นสถานการณ์ที่ทางสถาบัน GHS Index เนี่ยนะคะ ควรจะต้อง มีการสรุปแล้วก็ตรวจสอบมาตรฐานด้านสาธารณสุขใหม่นะคะ ซึ่งเราน่าจะเห็นผลกันในปีหน้านะคะ เพราะว่าเมื่อเราดูข้อมูลที่นำเสนอไปแล้วนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าเขาได้จัดให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นอันดับ1นะคะ จาก 195 ประเทศในเป็นประเทศที่มีความพร้อมเตรียมรับมือนะคะ กับสถานะการแพร่ระบาดของเชื้อโรค ไวรัสต่างๆ เราก็มีอังกฤษเป็นอันดับที่2นะคะ แต่ว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทุกวันนี้เราเห็นแล้วนะคะว่า ทั้งสองประเทศเนี่ยเกิดความล้มเหลวอย่างมาก ไม่สามารถที่จะรับมือได้อย่างสิ้นเชิงนะคะ ตัวเลขการตายและผู้ติดเชื้อนั้น มากมายมหาศาลทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรายงานนี้มันก็ไม่อัปเดต แต่ในขณะเดียวกันนะคะ หากเรามองว่าประเทศไทยเนี่ย จากการตรวจสอบนะคะ ใช้มาตรฐานเดียวกันและเราได้ถึงอันดับที่6นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเทียบกับสถานการณ์ณวันนี้เนี่ย ประเทศไทยเราเนี่ยน่าจะขึ้นมาอย่างน้อย top 5 1 ใน 5 นะคะ จาก 195 ประเทศ แน่นอนค่ะ แต่ว่าตรงนี้ก็ต้องรอให้เขาจัดอันดับใหม่ในปีหน้านะคะ เราคงจะได้เห็น อันดับที่อยู่ในระดับต้นๆนะคะ แต่ทีนี้นะคะ อย่างน้อยเนี่ยมันก็เป็นภาพสะท้อนใช่ไหมคะว่าประเทศไทยเราเนี่ย ก่อนหน้านี้เนี่ยก็อยู่ในสายตาของ ชาวโลกนะคะ อยู่ในสายตาของ สถาบันที่ได้รับการยกย่องในระดับโลกนะคะ อย่างจอห์น ฮอปกินส์นะคะ ที่เราได้ยินชื่อกันช่วงนี้บ่อยครั้งเลยว่า เขาเนี่ยได้เข้ามาดูในเรื่องของสุขภาพอนามัย แล้วก็การแพร่ระบาดของโควิด -19 นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็น เครื่องการันตีนะคะว่าประเทศไทยเราเนี่ยแม้จะถูกจัดอยู่ในประเทศที่กำลังพัฒนาแต่ ทุกอย่างเนี่ยผลการตรวจวัดมันออกมาอยู่ในอันดับที่6จาก195ประเทศเนี่ย มันก็ทำให้ โลกเนี่ยได้เห็นถึงความสามารถ ในด้านสาธารณสุขของประเทศไทยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อมูลตรงนี้เนี่ยเรายิ่งถ้าเอามา top up กับการจัดการของโควิด -19 ซึ่งเป็นที่ รับรู้ของชาวโลกแล้วเนี่ยรับรองว่าประเทศไทยเราเนี่ยจะกลายเป็นหับในเรื่องของสาธารณสุขและหับทางการแพทย์ ในระดับโลกได้เนี่ยไม่ยากจริงๆค่ะไม่ยากจริงๆเดี๋ยวเราคงจะได้ยินข่าวดีนะคะหลังจากโควิดจบเนี่ย คงจะต้องมีการหลั่งไหลของ ต่างชาติที่เข้ามารักษาในเมืองไทยนะคะเพราะว่าเราได้รับความเชื่อมั่น โดยเฉพาะในเรื่องของการตรวจสอบนะคะ การตรวจสอบการติดตามผลซึ่งเป็นเครื่องมือสำคัญในการที่จะหยุดการแพร่ระบาดในวงกว้างค่ะซึ่งประเทศไทยได้ประสบความสำเร็จนะคะในการจัดการด้านนี้ค่ะ แต่ทั้งนั้นเนี่ยนะคะ มันก็ยังมีข้อที่เป็นข้อเสนอแนะจาก GHS Index นะคะที่เขาเตือนมาว่าไม่มีประเทศไหนเลย ทั้ง 195 ประเทศที่มีความพร้อมอย่างที่สุดในการรับมือโรคระบาดนะคะแล้วทุกประเทศก็จะมีข้อด้อยของตัวเองซึ่งเขาเนี่ยได้ลงรายละเอียดเอาไว้นะคะว่ามีความบกพร่องตรงไหนบ้างซึ่งรัฐบาลแต่ละประเทศเนี่ยควรจะต้องเข้าไปดูนะคะแล้วนำข้อมูลนั้นเนี่ยมา สร้างมาตรการในการที่จะพัฒนาความพร้อมของประเทศตัวเองค่ะ เพราะว่าเนี่ยถ้าเราสังเกตให้ดีนะคะ ทำไมสถาบันGHS Index เนี่ยเขาจึงออกมา จัดตั้งองค์กรตรงนี้เพื่อตรวจเช็คให้กับประเทศทั่วโลกแล้วก็ผู้นำ องค์กรนั้นก็คือ Nuclear Threat Initiative ซึ่งเป็นองค์กรเตือนภัยคุกคามทางนิวเคลียร์ แล้วองค์กรนี้ ไม่ใช่เตือนภัยในเรื่องของ นิวเคลียร์เท่านั้นแต่มันรวมถึง พวกสงครามชีวภาพนะคะสงครามเชื้อโรค ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆ ไม่ได้มี ข้อมูลหรือว่าไม่ได้ติดตามข้อมูลเชิงลึกตรงนี้นะคะที่ ถ้าใครๆติดตามก็จะทราบดีว่าประเทศมหาอำนาจทั้งหลายเนี่ย เขาไม่ได้ใช้สงคราม สงครามที่เป็นอาวุธแล้วนะคะมันเป็นสงครามนิวเคลียร์สงครามเชื้อโรคอย่างเช่น เชื้อโควิด -19 เนี่ย เห็นไหมคะยังมีการโยนกันไปโยนกันมาว่าใครกันแน่ที่ ทำเชื้อไวรัสตัวนี้เนี่ยหลุดออกมาจากห้องทดลอง แล้วมีการทดสอบเชื้อตัวนี้เนี่ยเพื่ออะไร ใช่ไหมคะ มันเป็นไปได้ไหมคะว่ามีใครสักคนหนึ่ง ที่เตรียมพร้อมเอาไว้ เพื่อจะใช้เชื้อโรคตัวนี้ทำลายล้าง แต่ดันเกิดข้อผิดพลาดในห้องแลบ ซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องที่ ทำไมจึงโยนกันไปโยนกันมาระหว่างจีนและอเมริกานะคะน่าสนใจมากทีเดียว ถึงได้นำเสนอตรงนี้มาให้เพื่อนๆดูนะคะแล้วก็ พูดถึงว่าที่พูดไปถึงว่าทำไมสื่อต่างๆเนี่ยเพิ่งจะมาให้ความสนใจกันตอนนี้ โดยเฉพาะสื่อทางตะวันตกนะคะ เพราะอะไรเพราะว่ามีการจัดลำดับเอาไว้ว่าประเทศที่จัดการ ในเรื่องของการแพร่กระจายการแพร่ระบาดได้ดีที่สุดนั่นคืออเมริกาอันดับหนึ่ง ตรงนี้เนี่ยมันออกมาเป็นข่าวออกมาตลอดโดยสื่อที่มีอิทธิพลของโลกนะคะ เขาจับมาเล่นในประเด็นนี้เป็น เพื่ออะไร ใช่ไหมคะในขณะที่ความจริงแล้วเนี่ยอเมริกาล้มเหลวที่สุดนะคะ เราจะต้องคิดให้เท่าทันสื่อ โดยเฉพาะสื่อต่างประเทศค่ะ แล้วสื่อไทยเองบางทีก็ไม่ได้มีความรอบคอบก็เล่นเน้นกันมานะคะตามกันมาโดยที่ไม่ได้ไปหาข้อมูลเชิงลึก ก็แค่แปลมาเฉยๆสำหรับในประเทศไทยเราเนี่ยนะคะเป็นประเทศเล็กๆนี่ก็คือข้อมูลข้อเท็จจริงที่ได้พิสูจน์แล้วนะคะว่าประเทศเล็กๆขวานด้ามทองเล่มจิ๋วของเราเนี่ยอยู่อันดับ6ของโลกนะคะจากปีที่แล้ว เพราะฉะนั้น ในปีนี้เนี่ยรับรองว่าเราได้อัปเกรดขึ้นไปแน่นอนค่ะ ตรงนี้นะคะ เราก็ ต้องทำ เพียงแต่ว่าพัฒนาระบบสาธารณสุขของประเทศไทยให้มันดีขึ้นจำได้ไหมคะที่ก่อนหน้านี้ไม่นานนะคะที่ลุงตู่ได้เคยมาพูด ว่า ตอนนี้ทุกวันนี้ในโลกทุกวันนี้มันมีภัยสงครามนอกประเทศนะคะ ซึ่งประเทศไทยเราจะต้อง รู้ให้ทันเท่า เพื่อที่จะเตรียมตัว ไม่ใช่เตรียมตัวไปสู้รบกับใครหรอกค่ะเราสู้เขาไม่ไหวหรอก เตรียมตัวเพื่อที่จะปกป้องคนไทยและประเทศไทยของเรานั่นแหละค่ะ นี่คือคำพูดของลุงตู่ ซึ่งพวกเราคนไทยเนี่ย คงจะต้อง รู้ให้เท่าทันสถานการณ์โลกนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คลิปนี้เนี่ยหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆให้อย่างน้อยสะกิดใจกันนิดนึงนะคะ แล้วถ้า คิดว่าเป็นคลิปที่มีประโยชน์นะคะ ก็ อยากจะขอให้ช่วยกันไลค์นะคะ แชร์ subscribe หน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ นำเสนอ สิ่งดีๆนะคะ เปิดหูเปิดตาให้กับเพื่อนๆนะคะ ในแง่ มุมมองใหม่นะคะ ไม่ซ้ำใครค่ะ แล้วก็เต็มไปด้วยข้อมูลเชิงลึกนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ